กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังปั่นข้าวพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิได้จักกระสอบพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ปั่นไปได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย เกือบอยากเบิดเลย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าได้จักกระสอบพี่น้องเอ้ย ปีนี้บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบดอกนาเฮากับพี่น้องเอ้ย ว่าเฮ็ดเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จักสิได้เท่าใด ปีก่อนน่ะได้ 100 กระสอบ ปีนี้บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบ ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดไปก็ 4-5 ไฮ่พี่น้องเอ้ย ปะไปไฮ่ใหญ่ น้องสันติ ได้สอบแหละ ได้ 17 เออ ได้ 18 สอบแหละ รอบนี้ได้ 18 สอบเลยพี่น้องเอ้ย หาก็ได้ 18 สอบ น้องสันติมาเป็นผู้นับข้าวบ่นี่ กำลังปั่นพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็มาเบิ่งนำกันว่าสิได้จักกระสอบรอบนี้ ปีนี้สิได้ส่ำครึ่งหนึ่งของปีกายอยู่บ่พี่น้องเอ้ย โอ้ ปีกายนี่แบบว่าเฮ็ดเบิดสู่ไฮ่สู่คันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปีนี้เฮาก็บ่ปะหลายหลายไฮ่ก็บ่นั่น ไฮ่ใหญ่เฮาก็ปะไปหลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ด หัวพาดก็เอาเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาเลยพี่น้องเอ้ย รถปั่นข้าวเฮาก็เอาเจ้าเก่าเฮานี่แหละ ว่ารอบก่อนเฮาก็ได้ 16 กระสอบ 16 15 16 กระสอบพี่น้องเอ้ย 15 กระสอบหยิบพี่น้องเอ้ย สอบที่ 16 ก็บ่เต็มพี่น้องเอ้ย ได้มัดเอา รอบนี้ก็ฮะ ก็ได้จักกระสอบแหละ หลายกระสอบเติบเลยพี่น้องเอ้ย กำลังพากัน แต่ว่าคนงานเพิ่นก็หลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย บ่ต้องแบบว่า เจ้าของข้าวบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเอาแต่กับข้าวเมือใส่อันนั้นเมี้ยนพี่น้อง ถ้าเอาข้าวเมือใส่เล้าเมี้ยนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ กำลังซอยกันพี่น้องเอ้ย ข้าวที่ว่ามันหล่นเลยพี่น้อง ข้าวแนวพันธุ์ที่ว่าเฮาใส่นี่มันสิหล่นไวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิล้างลานพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็มาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย ว่ารอบนี้สิได้จักกระสอบพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ เพิ่นก็สิตักเอาแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย น้าบ่าวเพิ่นก็มานั่งเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งนำเขาเจ้า กำลังสิเคาะลาน ขัดลานพี่น้องเอ้ย โธ่ บ่าวก็มาเบิ่งนำเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย รอบนี้บ่ฮู้จักว่าสิได้ ปีนี้จักสิได้จักกระสอบเนาะ ยังบ่ฮู้ ถ้าสรุปรวมๆ พุ้นแหละ ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ
ปั่นตัวหนึ่งน่ะได้ 16 กระสอบ
แม่นแหละ
ปั่นตัวนี้ก็สิประมาณ 16 17 นี่แหละ
จักสิได้จักกระสอบพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็มาเบิ่งมาลุ้นมาชมนำกันพี่น้อง อันนี้คือรถไถเขาเจ้าแหละพี่น้อง ไถเขาเจ้าแบบแก่เครื่องแก่ของไป ไปปั่นข้าวปั่นน้ำอยู่หั่นอยู่นี่กัน ก็แก่เครื่องไปนำพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังขัดลานพี่น้อง กำลังสิล้างลาน กรรมกรเพิ่นก็สี่ห้าคนพี่น้องเอ้ย ถือว่าบ่ยาก เจ้าของข้าวมีแต่เพิ่นจัดการให้เรียบร้อยเบิดโลด เฮาก็ถ่าหยิบข้าวแล้วก็เอาเมือพี่น้องเอ้ย ถ่าหยิบกระสอบข้าวแล้วก็เอาเมือเลยพี่น้อง เพิ่นว่าบ่ให้ยากครับ อันนี้ ฤดูนี่มันก็เป็นฤดู ข้าวนาแซงนาปังเนาะพี่น้องเนาะ ไปทางใดก็มีแต่ข้าวนาแซงนาปังพี่น้องเอ้ย จังใดก็อย่าพาเบื่อพาหน่ายกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละ จังใดก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดไร่เฮ็ดนากับพี่กับน้องกับครอบครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ไปไสดอก จังใดก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยปั่นข้าวอีกรอบนี่สิได้จักกระสอบพี่น้อง มาเบิ่งมาส้มนำกัน ตอนนี้กำลังสิเอาขึ้น นี่ก็สิเอาขึ้นไปถอกไปสิเลยพี่น้อง ไปถอกหรือเอาไปเทเลยพี่น้อง จังไดก็ภาษาบ้านเฮาเคยเอิ้นแบบสิเคยว่าแบบสิพี่น้องเอ้ยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บางทีบ่าวต่ายก็สิอาจหูเฒ่าบ่ถึงการพี่น้องอีหยังก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อ เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย สิได้จักกระสอบ จังไดก็มาสรุปรวมๆกันพี่น้องเอ้ยรอบที่สอง รอบที่สองของข้าวนาเฮานี่แหละพี่น้อง นาอุ้ยพี่อุ้ยเพิ่นก็เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็บ่ได้ไปเกี่ยวซอยเพิ่นก็คือว่าแหละพี่น้อง เฮาก็ คาเวียกคือกันพี่น้องเอ้ยจังไดก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเวียกงาน ฮอดยามเวียกยามงานแหละ ไผก็เฮ็ดพอไผพอมันพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้ซอยเพิ่นก็บ่ได้มาซอยเฮาเฮาก็บ่ได้มาซอยเพิ่นคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เฮ็ดของไผของมันก่อนพี่น้อง แต่ว่าเฮาแล้วเฮาก็สิไปซอยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นบ่แล้วก่อน เพิ่นแล้วพร้อมกันกับเฮาเพิ่นแล้ว พร้อมกันกับเฮาเขาก็ บ่ได้ซอยกันคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่น บ่ทันได้แล้วเฮาก็ไปซอยเพิ่นพี่น้อง นี่พี่น้อง ล้างแหย่งรอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ย จักหน่อยจั่งไปเบิ่งข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้จักกระสอบ ได้จักถุง ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วบาดนี้ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ได้จักกระสอบบาดนี้ สรุป
4 6 8 10 2 14 16 18 20 22 23
23 กระสอบพี่น้อง
23 กระสอบ
23 ถุงพี่น้องเอ้ย 23 ถุงเต็มเหยียดๆ เนาะ ก็ถือว่าได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย รอบนี้ก็ได้หลายกว่ารอบก่อนเนาะ
รอบก่อนก็ 16
แม่นแหละ จั่งใดก็ โอ้ย ได้หลายพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ลุ้นๆ นำกันพี่น้องเอ้ย ปีนี้ว่าสิได้จักกระสอบ สิได้ส่ำเก่าบ่ หรือว่าสิได้หลุดกว่าเก่า เพราะว่าที่เฮ็ดนี่ก็บ่ได้เฮ็ดหลายส่ำเก่าเนาะ พื้นที่เฮาก็ลดลงกว่าเก่า ปกติแถวที่เฮายืนนี่ก็ได้เฮ็ดเบิดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเบิดทุกไฮ่ทุกคันคือว่าแหละพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮาก็ปะ มันปล่อยเปล่าว่างไปก็หลายเติบ อ๋อ พี่น้องเอ้ย มาทางนี้ก็เฒ่าแม่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ครัวกินกับน้องบิวพี่น้อง เลือกปูเลือกปลาพี่น้องเอ้ย เลือกหอย ปลาก็เลือกแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หลังจากปั่นข้าวปั่นน้ำแล้วพี่น้อง ข้าวก็ได้20กว่าสอบพี่น้องเอ้ย20กว่าสอบหรือว่า20กว่ากระสอบเลยพี่น้อง สำเร็จไปแล้วรอบสองพี่น้องเอ้ย รอลุ้นอีกรอบต่อไปพี่น้องว่าสิได้จักกระสอบพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเลยเนาะ เฮาสิได้ขอลาไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง แม่